ปู แบล็คเฮดยากจะทำใจไหวหลังนุ๊กซี่จากไป สุดกลั้นน้ำตาอยากให้เป็นเพียงแค่ความฝันค่ะ ปู แบล็คเฮดอยากให้ทุกอย่างเป็นแค่ฝันไป โพสต์ข้อความอะไรนุ๊กซี่แฟนสาวต้องจากกันชั่วนิรันดร์ทุกประโยคอ่านแล้วจุกในหัวใจ เป็นช่วงเวลาที่หนักและยากจะทำใจได้ของปู แบล็คเฮดหลังสูญเสียแฟนสาวอย่างนุ๊กซี่จากไปด้วยโรคมะเร็งล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความสุดอาลัยที่กลั่นออกมาจากหัวใจ บอกอยากให้ทุกอย่างเป็นเพียงแค่ความฝัน หนูจะอยู่ในความทรงจำของพี่ตลอดไป 22:12 น.ของคืนวันที่ 26 มีนาคม 2565 เหมือนทุกอย่างหยุดนิ่ง โลกมืดมิดไร้การเคลื่อนไหว เช่นเดียวกับหัวใจที่งดงามแข็งแกร่งของผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นทั้งความรักความสุขของผมที่กำลังอ่อนแรงแล้วหยุดนิ่งอยู่ตรงหน้าในช่วงเวลาเดียวกัน นี่เราต้องจากกันจริงๆแล้วเหรอเนี่ย มันเร็วไปไหม ไม่จริงหรอกมั้ง นี่เรากำลังฝันอยู่แหละ ผมยืนถามตัวเองอยู่อย่างนั้นในห้องอันเงียบงันร่วมชั่วโมง จนในที่สุดก็ต้องยอมรับว่ามันคือความจริง นี่หนูต้องเดินทางไกลแล้วหรอคะ ยังเหลืออีกตั้งหลายสิ่งเลยนะ ที่เราตั้งใจจะทำในวันที่หนูแข็งแรงดีอะก็ยังพยายามเรียกร้องในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อยู่อีก จนกระทั่งตอนนี้ทุกอย่างมันชัดเจนแล้วว่าเธอต้องย้ายไปอยู่ในที่ที่งดงามแต่แสนไกล แล้วเราทั้งคู่ก็จะไม่ได้เจอกันอีก ภาพหลายๆภาพคำพูดหลายๆคำพูด เหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ จึงย้อนกลับมาแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่หยุดหย่อน ที่บีบหัวใจที่สุดก็คือ หนูจะอยู่ดูแลพี่เราจะรักกันแบบนี้ไปจนแก่ หนูจะไม่ไปไหนก่อน เพราะหนูกลัวว่าพี่จะไม่มีใครดูแล แล้วอีกประโยคที่หนูถามพี่บ่อยเหลือเกิน รักหนูไหม ถ้าหนูไม่อยู่พี่จะอยู่ได้ไหม ถึงแม้คำตอบที่ก้องในใจที่สะท้อนขึ้นมาทันใดคือ แล้วพี่จะอยู่ได้ยังไงคะหนู แต่นั่นก็น่าจะทำให้หนูเป็นห่วงพี่ไปอีก เอาล่ะ พี่จะพยายามอย่างที่สุดนะคะ ให้เหมือนกับที่หนูพยายามต่อสู้กับสิ่งที่หนูต้องเผชิญอย่างที่สุด เพื่อที่เราจะได้อยู่ด้วยกันให้นานที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้ หนูของพี่ก็เป็นงี้แหละ ห่วงใยใส่ใจดูแลคนรอบข้างยิ่งกว่าตัวเองซะอีก ไม่เคยมีใครคนไหนที่รู้จักหนูแล้วจะไม่รักในความสวยงามทั้งภายในและภายนอกของหนู ความธรรมชาติจากเสียงหัวเราะและรอยยิ้มมันคือเสน่ห์ที่ทำให้เขาหลงรักหนูได้ โดยไม่มีข้อกังขา ทัศนคติดีคิดบวกไม่เคยให้ร้ายใคร นี่ไงที่ใครๆเขานิยามความเป็นหนู วันนี้หนูได้พิสูจน์แล้วว่าหนูคู่ควรกับความรักความเอ็นดูที่ทุกคนมอบให้ ถึงแม้วันนี้โลกใหม่ที่งดงามกว่าที่หนูกำลังจะเดินทางไป มันจะห่างไกลเหนือจินตนาการ แต่อีกไม่นานเราคงจะได้พบกันใหม่อีกครั้ง ขอให้หนูมีความสุขกับการเดินทางครั้งนี้ ขอให้ความดีที่หนูมีเป็นที่ยินดีของสถานที่แห่งนั้น หลับให้สบายนะคะ ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ถึงแล้วนะ สู่ภพภูมิที่ดีนะคะ นางฟ้าของทุกคน สุดที่รักของพี่ นุ๊กซี่อัญชพัฒน์สายแสงจันทร์หนูจะอยู่ในความทรงจำของพี่ตลอดไป รักหนูนะคะนุกพี่เองค่ะ คนที่หนูชอบพูดบ่อยๆไง นี่ปู แบล็คเฮดหรือนี่ปู แบล็คเฮดแฟนหนูเอง